Candidatus Bacilloplasma นะคะ เป็น common แบคทีเรียเลยที่จะเจอในกุ้งนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่กุ้งติดเชื้อเนี่ยจุลินทรีย์ชนิดเนี้จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในกลุ่มของโปรโตแบคทีเรียเองเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นอัลฟาโปรโตแบคทีเรียแกมมาโปรโตแบคทีเรียหรือเบต้าโปรโตแบคทีเรียนะคะ เนื่องจากว่ากุ้งเนี่ยเลี้ยงในระบบเปิด แล้วเขาเนี่ยจะต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศเอง หรือว่าระบบน้ำที่อาจจะเลี้ยงไม่เหมือนกัน การให้อาหาร สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เป็นปัจจัยที่จะล้วนทำให้ความหลากหลายของจุลินทรีย์เนี่ยของแต่ละฟาร์มหรือของแต่ละเจ้าที่เลี้ยงกุ้งอะค่ะจะไม่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ TechTalk นะคะกับ Phytobiotics Thailand นะคะ วันนี้ก็เป็นคิวของฟางนะคะ ก็ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ชื่อฟางค่ะทำหน้าที่เป็น Regional Technical Manager นะคะ จะดูแลทั้งเรื่องของสัตว์น้ำนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็มีบทความหรือว่างานวิจัยที่ค่อนข้างที่เป็นประโยชน์นะคะในของในเรื่องของการการเลี้ยงสัตว์น้ำหรือการดูแลสัตว์น้ำนะคะ งานงานนี้นะคะเป็นงานที่ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นงานรีวิวมาจากงานวิจัยต่างๆจากทั่วทุกมุมโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าจะเป็นทางอเมริกาเองนะคะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจหรือว่าเป็นประโยชน์กับนักวิจัยท่านอื่นๆนะคะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของ gut microbiome นะคะ ก็จริงๆแล้วเรามีการศึกษามาอย่างยาวนานแล้วในมนุษย์นะคะ หรือว่าในสัตว์ในสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นในตระกูลของสัตว์ปีกเองนะคะ ก็ทุกวันนี้ค่ะเราก็มีงานตีพิมพ์ออกมามากมายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ microbial profile นะคะ ในส่วนของลำไส้ของสัตว์ปีกนะคะ ในกุ้งก็เช่นเดียวกันค่ะ กุ้งเนี่ยถือว่าเป็นโมเดลที่สำคัญนะคะ ที่เราจะใช้ส่วนมากแล้วเนี่ยนักวิจัยเนี่ยเขาจะใช้กุ้งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นโมเดลในการทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ gut microbiome นะคะ ซึ่งงานนี้ก็พูดถึงตัวของงานวิจัยอื่นๆเกี่ยวกับกุ้งไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการสรุปให้ฟังกันแบบ short note สั้นๆนะคะ พร้อมกับรูปภาพที่น่าสนใจค่ะ มาต่อกันที่ตัวของบทสรุปหรืองานรีวิวกับงานนี้นะคะในกุ้งเลยนะคะ ก็อยากจะให้มองไปที่จอภาพทางด้านขวามือของฟางนะคะ ซึ่งจะสามารถที่จะอธิบายถึงแบคทีเรียโปรไฟล์ในกุ้งได้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในสภาวะปกติในหลายๆ stage life stage ของกุ้งนะคะสำหรับจอนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ประมาณ สาม part สามถึงสี่ part ด้วยกันนะคะ ที่เราจะเห็นเลยคือส่วนแรกจะเป็นส่วนของระบบทางเดินอาหารกุ้งนะคะ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระเพาะลำไส้หรือว่าทางส่วนของพูตับนะคะ โดยปกติอะค่ะ เวลาที่เราเก็บตัวอย่างเนี่ยเราก็สามารถจะเก็บได้จากไส้ลำไส้เองหรือว่าพูตับเองนะคะ เพื่อไปดูถึงความหลากหลายของจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียนะคะ ในส่วนของอวัยวะนะคะ ก็แล้วแต่ว่างานวิจัยของแต่ละท่านหรือว่าแต่ละงานแต่ละนักวิจัยเนี่ยจะเลือกส่วนตรงไหนเข้ามา เข้ามาเป็นตัวอย่างหรือ sample ในการส่งตรวจนะคะ ระบบทางเดินอาหารกุ้งเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ จะคล้ายๆกับในสัตว์ปีกหรือว่าในคนนะคะ ก็คือส่วนต้นหรือ foregut นะคะ ส่วนกลางแล้วก็ส่วนส่วนท้ายนะคะ จะเห็นว่าส่วนต้นของกุ้งอะค่ะ จะประกอบไปด้วยตัวส่วนของกระเพาะอาหารสองพูนะคะ มาจบอยู่ที่ประมาณส่วนต้นของพูตับนะคะ ส่วนของ midgut นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่พูตับนะคะ ไปยาวไปจนถึงระบบลำไส้ตรงส่วนตรงนี้นะคะ ตรงส่วนของส่วนท้ายหรือ hindgut นะคะ ก็จะเป็นส่วนของ anus นะคะ อันนี้ก็เป็นสัดส่วนคร่าวๆของ ระบบทางเดินอาหารกุ้งที่นักวิจัยเนี่ยสามารถที่จะนำไป เลือกใช้ในการเก็บตัวอย่างนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ taxa หรือว่าจุลินทรีย์นะคะที่เกี่ยวข้องกับสัตว์น้ำนะคะในในกลุ่มของ crustacean นะคะ ก็จะแบ่งออกตามสีตรงนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าเป็นเฉดสีต่างๆนะคะ อยู่มากมายเลยไม่ว่าจะเป็น unclassified นะคะ ก็หมายถึงว่าเป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่ไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าเป็นกลุ่มไหนนะคะ คือยังยังยังไม่สามารถบ่งบอกได้ในปัจจุบันนะคะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่นะคะ ที่เราจะสามารถ classify กลุ่มนี้ออกมาได้ด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวกของ Canalicules นะคะ ก็ค่อนข้างมีความสำคัญในกลุ่มของสัตว์น้ำนะคะ หรือจะเป็นตัวของ Firmicutes เอง Bacteroides เอง แล้วก็ Proteobacteria นะคะ ทีนี้เรามาดูภาพข้างล่างค่ะ จะเป็นกุ้งอยู่ สอง ชุด สอง กลุ่มนะคะ ก็คือที่เราเรียกกันว่า Black Tiger Shrimp หรือว่ากุ้งกุลาดำนะคะในภาษาไทยนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น Pacific White Shrimp นะคะ ก็คือกุ้งขาวนะคะ ทีนี้เราลองมาดูว่าโปรไฟล์ของกุ้ง สอง ชนิดนี้ต่างกันยังไงนะคะ จากงานนี้เก็บมาค่อนข้างที่จะละเอียดอยู่ระดับหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่า เขาจะแบ่งออกเป็น stage นะคะ ของการเลี้ยงว่าจะเป็น post larva ตรงนี้นะคะ juvenile หรือว่าจะเป็นตรงส่วนของ adult นะคะ เราจะเห็นว่าภาพใหญ่ของทั้งหมดนะคะ ทั้งกุ้งสองสายพันธุ์เนี่ย สีที่ค่อนข้างที่จะเป็นสัดส่วนที่เยอะที่สุดนะคะ จะเป็นสีสีกรมท่านะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าสีกรมท่าเนี่ยเป็นจุลินทรีย์กลุ่มไหนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวของ Proteobacteria นะคะ ในกลุ่มของ Proteobacteria เองเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นประมาณ สองถึงสาม ชนิดนะคะ ก็คือจะเป็นพวก alpha Proteobacteria Gamma Proteobacteria หรือ beta Proteobacteria นะคะ แต่ว่าที่ค่อนข้างที่จะเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วก็มีความสำคัญต่อ ระบบทางเดินอาหาร หรือว่าการเกิดโรคเนี่ย ก็อย่างเช่นกลุ่มของ Gamma Proteobacteria นะคะ แบคทีเรียที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นพวกของ Vibrio นะคะ เป็นหลักเลยนะคะ จริงๆเนี่ย Vibrio เนี่ยที่เราพบเจอในในสัตว์น้ำเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นทั้งก่อโรคเองหรือไม่ก่อโรคเองนะคะ ตัวที่ก่อโรคก็อาจจะเป็นเรื่องของโรค โรคไตด่วนนะคะ ส่วนตัวที่ไม่ก่อโรคเนี่ยที่ ที่ที่ที่มีประโยชน์เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับพวกไคโตไคโตซานต่างๆนะคะ อันนี้ก็จากจากงาน paper ที่เขารีวิวไว้นะคะ ส่วนกลุ่ม แบคทีเรีย สอง สาม นะคะ ก็อย่างเช่นตัวของสีเหลืองตรงนี้นะคะ ก็คือตัวของกลุ่มของ Firmicutes นะคะ กลุ่มของ Firmicutes เนี่ยก็เป็นกลุ่มของคล้ายๆกับโปรไบโอติกเช่นเดียวกันนะคะ อย่างเช่นพวก Lactococcus ต่างๆนะคะ ก็เป็นถือได้ว่าเป็นหนึ่งกลุ่มที่มีประโยชน์นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งตัวสีชมพูนะคะ ในส่วนของ Pacific White Shrimp นะคะ ก็คือตัวสีชมพูตัวนี้นะคะ เป็นกลุ่มตัวแทนของ Bacteroides นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับ จุลินทรีย์โปรไฟล์ในระบบทางเดินอาหารของกุ้งนะคะ โดยเฉพาะในกุ้งของกุ้งกุลาดำเอง หรือว่าจะเป็นกุ้งขาวแวนนาไมเองนะคะ ในแต่ละ stage การเลี้ยงเนี่ยก็มีความหลากหลายของกุ้งเนี่ยที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ ทีนี้พอลองมาดูในกุ้งที่มีการติดเชื้อนะคะ เปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมนะคะ เราก็จะเห็นถึงความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่ลดลงในกลุ่มที่มีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังมีจุลินทรีย์บางตัวที่ เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในขณะที่บางตัวลดลง ก็เดี๋ยวมาดูที่ภาพนี้กันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมนะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมีกราฟอยู่สองแท่งนะคะ จะแบ่งออกเป็นกลุ่ม control นะคะ เราจะเห็น mark ตรงนี้เป็นสีฟ้านะคะ จะเป็นกลุ่มตัวแทนกลุ่ม control นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มที่มีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นตัวแทนจะใส่เป็นสีชมพูตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำให้เราเปรียบเทียบความหลายของจุลินทรีย์ได้นะคะ ทีนี้มาที่กลุ่มแรกเลยนะคะ ที่เราจะพูดถึงก็คือโรค อี เอ็ม เอส นะคะ ก็จากภาพเนี่ยถ้าเรามองดูนะคะ ก็จะเห็นว่าสองกราฟเนี้ยเขาจะมีความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่ต่างกันนะคะ ต่างกันอย่างไรนะคะ เรามาดูว่าเฉดสีที่เกิดขึ้นในกลุ่มของชุด control อะค่ะ จะมีความหลากหลายมากกว่านะคะ มีประมาณมากกว่า ห้าถึงหก เฉดสีนะคะ นั่นหมายถึงปริมาณของจุลินทรีย์ชนิดต่างๆเนี่ยเขายังคงมีมีอยู่ในระบบทางเดินอาหารของกุ้งที่อยู่ในกลุ่มควบคุมนะคะ หรือไม่ได้การติดเชื้อใดๆ แต่ว่าพอลงมาดูในกลุ่มที่มีการติดเชื้อโรค อี เอ็ม เอส เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ ฝั่งของแท่งนี้เลย เราจะเห็นว่า มีกลุ่มจุลินทรีย์บางชนิดเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในสัดส่วนที่ต่างออกไปจากกลุ่มควบคุมนะคะ ก็คือกลุ่มของสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ กลุ่มของสีน้ำเงินตรงนี้เป็นกลุ่มของแบคทีเรียในในกลุ่ม Tenericutes นะคะ Tenericutes เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคในกุ้งนะคะ จากงานหลายๆงานเนี่ยที่เขามีการศึกษาขึ้นมาเนี่ยเขาก็ลงลึกไปถึงว่า เอ๊ะ และในกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มนี้มันเป็นแบคทีเรียตัวไหนนะคะ จริงๆชื่อแบคทีเรียตัวนี้ค่ะ ก็คือชื่อ Candidatus นะคะ Bacilloplasma นะคะ เป็นอารมณ์เหมือน common แบคทีเรียเลยที่จะเจอในกุ้งนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่กุ้งติดเชื้อเนี่ย จุลินทรีย์ชนิดนี้จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะ เราก็จะเห็นว่า Canaliculus เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในกลุ่มที่ติดเชื้อนะคะ เช่นเดียวกันกับ Proteobacteria ลดลงนั่นเองค่ะ ทีนี้โรคอีกชนิดหนึ่งนะคะที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือเป็น White Spot Syndrome Virus นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว ดับเบิลยู เอส เอส วี ตัวนี้นะคะ ก็ค่อนข้างมีความสำคัญ แล้วก็เกิดความเสียหายให้กับกลุ่มเกษตรกรบ้านเราไม่น้อยอยู่อยู่เหมือนกันนะคะ ทีนี้งานนี้ค่ะที่ทาง paper นี้นะคะได้เอาได้รวบรวมมานะคะ ก็คือเขาจะเก็บชุดของกุ้ง juvenile เข้ามานะคะ เข้ามาเป็นกลุ่มตัวอย่างนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันก็คือแบ่งกลุ่มที่เป็น control กับกลุ่มติดเชื้อนะคะ นอกจากนั้นแล้วเขายังมีระบบการเลี้ยงอยู่ สอง ระบบเลยนะคะ ถ้าเป็นชุดนี้ก็จะเลี้ยงระบบแบบ Clear Water System นะคะ กับระบบ Bioflocs เพื่อดูว่าการเลี้ยงแบบ สอง สิ่งแวดล้อมเนี้ยความหลากหลายของจุลินทรีย์ต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ สิ่งที่เราเห็นก็คือไม่ได้ต่างกันมากนักนะคะ ในกลุ่มที่เลี้ยง Clear Water ถ้าเปรียบเทียบกับกลุ่มติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อนะคะ แต่ว่าพอ Bioflocs เนี่ยเราจะเห็นว่าสัดส่วนของ Proteobacteria ค่ะ หรือสีโครมาท่าตรงนี้เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในกลุ่มที่มีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้โรคสุดท้ายที่เราจะพูดถึงไม่ได้เลยในวันนี้นะคะ ก็คือโรค White Feces Syndrome นะคะ หรือว่าโรคขี้ขาวที่รู้จักกันนะคะ พอเรามาดูถึงแบคทีเรียโปรไฟล์หรือว่าความหลากหลายของจุลินทรีย์ในกุ้งชุดนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า กุ้งที่ติดโรคขี้ขาวอะค่ะ ตัวของแบคทีเรียในกลุ่มของเอ่อ Tenericutes นะคะ ก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ถ้าเรามองดูนะคะ ตัวของ อี เอช พี ก็เพิ่มกลุ่มนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือแบคทีเรียหรือสปีชีส์ที่อยู่ข้างในอะค่ะ ก็เป็นชุดเดียวกัน ก็คือเป็นตัวของ Candidatus Bacilloplasma เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพอจากสองงานนี้ก็ค่อนข้างที่จะ confirm ได้ว่าอาจจะมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวกับการเกิดโรคได้นะคะ ในแบคทีเรียกลุ่มนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆนะคะของงานวิจัยหรือว่างานรีวิวที่จริงๆแล้วฟางเชื่อว่านักวิจัยหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ทำงานค่อนข้างหนักนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาค้นคว้าอะไรใหม่ๆนะคะ ถึงความสัมพันธ์ของ gut microbiome นะคะในกุ้งเองนะคะ เนื่องจากว่ากุ้งเนี่ยเลี้ยงในระบบเปิด แล้วเขาแล้วเขาเนี่ยจะต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศเอง หรือว่าระบบน้ำที่อาจจะเลี้ยงไม่เหมือนกัน การให้อาหารสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ เป็นปัจจัยที่จะล้วนทำให้ความหลากหลายของจุลินทรีย์เนี่ยของแต่ละฟาร์มหรือของแต่ละเจ้าที่เลี้ยงกุ้งอะค่ะจะไม่เหมือนกันนะคะค่ะสำหรับงานนี้ก็เป็นเพียงรีวิวขั้นต้นนะคะที่จะสามารถที่จะส่งต่อไปให้นักวิจัยหรือว่าผู้ที่สนใจได้ศึกษาค้นคว้านะคะสำหรับท่านใดที่สนใจงานนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามได้ทาง Facebook Fanpage นะคะ Phytobiotics Asia Pacific นะคะซึ่งทางเรานะคะก็จะมีการตีพิมพ์หรือว่าเผยแพร่นะคะบทความที่น่าสนใจอยู่ทุกๆสัปดาห์นะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะถ้าท่านใดนะคะมีความสนใจที่จะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะคะของทางบริษัทเองหรือว่าข้อมูลข่าวสารอื่นๆนะคะก็สามารถอีเมลมาได้ที่นะคะ asia dot info at phytobiotics dot com นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ คราวหน้านะคะเราจะเป็นบทความเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะน่าสนใจเพียงไหนนะคะก็ฝากติดตามได้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ